เดินนอกรถกัน
นี่นะครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ที่ศรีสะเกษนะครับอำเภอขุนหาญตอนนี้ก็ยัง คงปกติอยู่นะครับ ยังไม่ได้มี เหตุการณ์อะไร มากไปกว่าการปะทะทางด้านชายแดนนะครับ ก็ตอนนี้ ก็มีเสียงปืนดังสนั่นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ยังคง ต้องระวังนะครับ รอหน่วยงาน ถ้ามีการฉุกเฉินหรืออะไรมาเราก็ต้องเตรียมตัวอพยพนะครับเพราะว่า
ฉุกเฉิน
ต้องสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองก่อนนะครับ ก็ ระหว่างนี้ก็ ตัวผมเองนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ ทหารทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ ขอเป็นกำลังใจอย่างยิ่ง ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ กลับมาอยู่กับครอบครัว
แสดงความเสียใจกับทหารที่เสียชีวิต ในการเสียสละด้วย
แล้วก็
ตั้ง4 นาย
จะขอแสดงความเสียใจนะครับ ก็อย่างที่แม่พูดเมื่อกี้นะครับ ก็ แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับผม เป็นกำลังใจให้จริงต้องรอดูครับ ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ ก็สภาพบ้านตอนนี้ก็ปกติครับผม มีแรงสั่นสะเทือน ช่วงประมาณ เช้าๆนะครับ ก็ประมาณสักตีสี่กว่านะครับ ตีสี่กว่า แล้วก็ ป่านนี้นะครับ ก็เริ่มสองทุ่มนะครับ ก็เริ่มสงบลงมาบ้างเล็กน้อย อันนี้ก็เนี่ยครับ โมโม่ นี่ครับยังมีเสียงปืนอยู่ครับ เมื่อกี้เพิ่งมา ก็ เฝ้าระวังอย่างเดียวครับผม แล้วก็รอ ดูว่าทางหน่วยงานจะให้อพยพตอนไหนนะครับ ตอนนี้ก็ ยังคงเฝ้าอยู่ เห็นไหมยิงอีกแล้ว
เสียงตึง
อันนี้คุณแม่นะครับ ไม่เคยได้ถ่ายให้ดูเลยนะครับ อันนี้คุณแม่ ก็แม่นอน ก็มีขวัญผวาเป็นบ้างเป็นบางครั้งนะครับ เพราะว่า เสียงปืน ค่อนข้างจะดังมากครับ แต่ก็ ทำใจครับผม ยอมรับความจริงแล้วก็ รอนะครับ ให้ได้ชัยชนะกลับมา แล้วก็สร้างความสงบให้กับประเทศดังเดิมนะครับ นั่นนะเสียงปืนมาอีกแล้วครับผม สะเทือนดังนะครับ ถ้าปืนที่ร่วงลงมานะครับ อันนี้ 2 ทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะลองฟังเสียงดูนะ ข้างนอกเย็นมากครับผม บรรยากาศตอนนี้นะครับผม ถ้าเสียงเบาๆ คือทางของเรายิงไปนะครับผม บรรยากาศตอนนี้อยู่ประมาณ น่าจะ 17-18 องศาได้นะครับ แต่ด้านในก็อุ่นตึ๊บครับผม นี่ครับเสียงปืน ก็ได้ยินอยู่ไกลๆ ครับผม เข้าบ้านดินมาก็จะอุ่นมากครับผม บ้านดินเราเหมือนอยู่ใน โอ้ ไม่มีความหนาวเลยครับผม เข้ามาตอนนี้ก็นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับ ผ่านไป 3 ปีแล้วนะครับ 3 ปี สภาพก็ปกตินะ ฟ้าดินหินย้อยของเราก็ยังคงปกติเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีความเสียหายอะไรนะครับผม ผ่านมา 3 ปีครับผม นี่ครับ โต๊ะกินข้าวเราก็ยังคงปกติ บรรยากาศเย็นจากข้างนอกเย็นมากนะครับ ด้านในอุ่นตึ๊บเลยครับผม นี่ครับ ขณะนี้นะ คือบ้านนี่ตึ๊บมากครับผม คือความหนา หนามากแล้วก็เลย เนี่ยครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ย้ายลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเหลือข้าวอีกนิดนึงกำลังย้ายไปนะ ตรงนี้ไม่ได้ฉาบนะครับ มัวแต่ไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็จะให้ดูนะ อันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วนะ เพราะว่าแม่อยากได้ประมาณนี้นะ ตอนนั้นยังไม่ได้เจอน้ำยาล็อกซอยนะครับ ก็ทำไปนะ ก็เท่านี้ อันนี้ห้องที่หนึ่ง อันนี้ห้องที่สองก็ยังคงปกติครับผม เพราะเราลงน้ำยาล็อกซอยหมดแล้ว แต่ก็ดูนะครับ มีแมลงเข้ามาก็มีพรุนบ้างอะไรบ้างก็เป็นธรรมดา แต่นี่ครับผม มันก็ธรรมดานะครับผม อันนี้บ้านดินหลังที่หนึ่งครับผม หลังนี้จะใหญ่มากนะครับ ก็ห้องที่สวยที่สุดก็คือห้องนี้ครับ ห้องแม่ นี่ครับ ห้องแม่จะสวยสุด ห้องแม่ก็จะเนียนกริบครับผม เพราะว่าอยากได้เนียนๆ อันนี้ก็ห้องเดียวครับที่ลงสี อันนี้ห้องกินข้าวนะครับ ปึ๊บก็ปกติ ไป ไหนๆก็มาอยู่เป็นเพื่อนแม่ ไปดูห้องผมกันครับ นี่ดูห้องผมนะ นี่ครับผม ห้องผมดิบมากครับผม ค่อนข้างจะดิบ แล้วก็เป็นความชอบของผมเอง มันก็เลยเป็นประมาณนี้ ก็ตอนนี้ก็ไปนอนอยู่หลังสองนะ หลังหนึ่งก็นานๆทีจะมานอน อันนี้เป็นห้องที่เป็นเตียงดินนะครับผม เตียงดิน พื้นดินนะ แต่ไม่ใช่พื้นดินนะ หลังนี้ก็เป็นพื้นปูนนะครับ ก็เห็นสภาพแล้วครับ ระยะยาวไปพื้นปูนก็มีความแตกร้าวเป็นธรรมดานะ เพราะมันเป็นพื้นปูน ไม่เหมือนพื้นดินนะครับ พื้นดินที่ทำที่ร้านกาแฟนี่ไม่มีแตกร้าวครับผม นี่ให้ดูนะ นี่ห้องผม ไป อันนี้ก็ห้องลูกสาว ห้องลูกสาวครับผม ฟ้าบ นี่ครับห้องลูกสาว ลูกสาวก็ไปเรียนต่อนะครับตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ห้องนี้ก็เนี่ย ปล่อยตามสภาพ ลูกสาวชอบเซอร์ๆก็ตามมา นี่ก็จะเป็นเตียงดินเขา ไอ้เตียงชั้น 2 ของเขานะครับ ก็ไม่มีอะไร นี่ก็ตู้เสื้อผ้าปกติ พอออกมานะ ก็จะเจอเป็นฝ้าดินหินย้อยของผมนะครับ แล้วก็มีรูปแผนที่ แล้วก็มาเป็นห้องพระนะครับผม นี่ผ่านไปแล้ว 3 ปีนะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็ประมาณนี้ นี่ครับผม ห้องพระผมก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จบหมดทุกห้องนะครับ อันนี้หลังหนึ่งนี่ 112 ตารางเมตรนะครับผม ต้องขออภัย สมัยก่อนอาจจะพูดผิดนะครับ 112 ตารางวา ตอนนั้นยังไม่พอทราบอะไรนะครับ ต้องขออภัย ตอนนี้ก็จบ นี่ครับ อันนี้กำลังจะต่อเป็นภาพนะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำต่อนะครับ มันจะเป็นตัวมังกรนะครับ แต่ลูกสาวไปเรียนก่อนก็เลยไม่ได้ทำ ไปดูด้านนอกครับผม โอ้ ออกมาด้านนอกเย็นฉ่ำเลยครับ ด้านนอกก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมครับผม บ้านยังไม่ได้ฉาบยังไม่ได้อะไรนะครับ ก็คงปกติไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าผ่านไปเนี่ย 3 ปีนะครับ บ้านเราก็ยังคงสภาพดีเหมือนเดิม ไม่มีอะไรหลุดร่อนนะครับ ก็มีแค่ตรงนี้นะ ผมขูดสีที่มันมีปัญหานะครับ แล้วก็ขูดออกมา พอขูดออกมาตรงนี้ก็ เดี๋ยวเราต้องมาเก็บสีใหม่ถ้าจะทำนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ชีวิตไม่ได้มีอะไรแล้วก็สบายๆครับผม ก็เอาเท่านี้ นี่ครับผม โอ้ ยังมีเสียงปืนเห็นไหมครับ ได้ยินไหมครับเมื่อกี้ แต่มันเป็นไกลมากครับผม อันนี้เป็นลายกนกนะครับ จุดกำเนิดบ้านดินนายใหญ่ครับผม นี่ครับ ก็บ้านเราก็นี่ครับ เป็นประตูนี่ ค่อนข้างจะใหญ่ โอเค โมโม อันนี้น้องโมโม กดไป อันนี้เผื่อหนาวนะ ออกมาข้างนอก ก็ใส่เสื้อให้หน่อย เพราะอากาศเย็นมาก โอเค เท่านี้ครับผม